ต้องเปลี่ยนใหม่เลยตั้งระบบตั้งแต่สะพานมือนะครับ จุดนะฮะคว่ำแขน คลายคลิปเอาใหม่ลุกขึ้นครับ ทั้งตัวมา <laughs> อย่างเงี้ยเราคลายไม่ได้ เราเอาอุ้งมือไปกด เห็นไหมยังไงมันคลายไม่ได้เนาะเอาใหม่นะครับ เนาะจากตรงนี้เรามาเลื้อยเลยมาข้อหนึ่ง อันนี้เราจะคลายได้ ถ้าอย่างนี้ให้ตายยังไงก็คลายไม่ได้ เล่นนั้น60ก็คลายไม่ได้ มันต้องขยับไปอีกข้อหนึ่ง ตรงนิ้วชี้ แล้วก็กำทุกนิ้ว เอาใหม่ เริ่มตั้งแต่ถือคิวเลยครับก้มตั้งก้มขา ลงครับ ข้อที่สองใช่ เดี๋ยวมันคลายเองครับ นั่นแหละครับ ข้อนี้มันคลายเอง หายใจออกครับ หายใจออก ไม่หลังกด งอขาซ้าย เดี๋ยวลุกขึ้นมาก่อน งอขาซ้าย ทิ้งขาซ้าย ใช่ ใช่ นั่นแหละถูกต้อง อย่างนี้นะครับ คลายได้หน่อยข้อที่หนึ่ง สาวครูเนาะตีดูดีๆนะ ไม่ต้องหันกลับนะฮะให้กลับ กลับครับ หนึ่ง สอง สามให้หยุดหน้า หยุดหน้า ไม่หยุดหลังนะดึงกลับช้าๆ แล้วก็ดันชนอารมณ์แล้วนิ่งไว้ อีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สามหยุดหน้า ดึงมา ดันชนอารมณ์